โอ้ แกะนิดนึงนะครับ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย นี่ เป็นที่ใส่เครื่องปรุงนะครับ นี่ เป็นที่ใส่เครื่องปรุงนะครับ มี 4 อันนะครับ เป็นกะลานะครับ เป็นกะลา สวยงามมากๆครับ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ นี่นะครับ แล้วก็จับแบบนี้นะครับ